โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 100 บาทนะครับผมเพียงแค่เรานะครับผมดาวน์โหลดแอปทำภารกิจนะครับผมก็สามารถทำเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet ได้แล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมเพียงแค่เราดาวน์โหลดแอปทำภารกิจนะครับผมก็สามารถมีรายได้เข้า Truemoney Wallet ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมต้องดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนเลยนะครับผม Earn Cash นะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผมก็รีบไปดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะใครที่ต้องการดาวน์โหลดก็พิมพ์ชื่อตามตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถไปดูวิธีการสมัครได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินจากแอปนี้ไปนั่นเองนะครับผมก็ถอนไปที่100 บาทนะครับผมได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับถอนไปเมื่อวันที่1นะครับวันที่1ธันวาคมนะครับก็ได้รับนะครับเพียงแค่1วันนะครับเงินเข้าที่ Truemoney Wallet เลยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูขั้นตอนวิธีการสร้างรายได้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet แบบนี้นะครับเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับแอปนี้เป็นแอปดาวน์โหลดฟรีนะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับค่าสมัครก็ไม่มีนะครับดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store เท่านั้นนะในส่วนของการใช้งานนะครับผมจะเป็นการเก็บสะสมในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับพอเรามีคะแนนเหรียญทองแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี Truemoney Wallet ได้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการหาคะแนนเหรียญทองนะครับต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละเมนูกันเลยนะครับเมนูทุกเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับด้านล่างเลยนะครับมีเมนูอะไรบ้างนะครับหาเงินเชิญแลกเปลี่ยนและก็ประวัติโดยย่อนะสำหรับเมนูหาเงินตรงนี้จะเป็นการหาคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับให้เราดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับผมจะมียอดเงินคงเหลือของเรานะครับเราสามารถดูได้เลยว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทไทยนะครับผมมี35 บาทไทยเนาะก็เป็น 300,000 คะแนนนะครับที่มีอยู่นะครับต่อมานะครับผมการเช็คอินรายวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยเราสามารถกดเช็คอินเพื่อที่จะรับในส่วนของยอดเงินและก็คะแนนได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมได้ทำการกดเช็คอินไปแล้วนะครับผมเลื่อนลงมานิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับผมทั้ง4วงล้อเลยนะครับอันแรกเลยนะครับผมกดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการกดทอยนะครับหรือว่ากดสุ่มกล่องของขวัญเนาะก็ จะได้รับคะแนนที่ด้านบนขวามือนะครับสังเกตจะมีเหรียญทองอยู่นะครับเพียงแค่เราเข้ามาเล่นนะครับให้ขีดสีเขียวมันเต็มวงกลมนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับสำหรับการเล่นตรงนี้นะครับผมถ้ามันขึ้นเป็นของรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยให้เรากดข้ามไปเลยนะไม่ต้องกดคลิกนะครับให้เราสังเกตที่ด้านบนนะครับมันจะเป็นการบวกคะแนนนั่นเองนะก็ลองเข้ามาเล่นดูอันที่2นะครับผม Fun and Earn นะครับอันนี้จะเป็นการกดเข้าผ่าน Google นะครับแล้วก็เปิดที่ Google ได้เลยนะครับพอมาที่หน้านี้นะครับผมก็จะเป็นการเล่นเกมนั่นเองนะครับสำหรับการเปิดผ่าน Google เนี่ยเป็นการเล่นเกมนะให้เราเข้ามาเล่นเกมตรงนี้เลยนะครับซึ่งแต่ละเกมสามารถเล่นได้เลยไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับต่อมาอันที่3นะครับผมสำหรับอันที่3เนี่ยก็จะเหมือนกับอันแรกเลยนะครับผมคล้ายๆกันนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือจะมีเหรียญทองนะครับเป็นตัวนับคะแนนอยู่นะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับประมาณนี้สำหรับวงล้อสุดท้ายนะครับผมอันนี้นะครับอันนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับผมกดสตาร์ทเลยนะครับแล้วก็กดตามที่เขาแนะนำนะครับสังเกตที่ด้านบนขวาเหมือนเดิมนะครับจะมีเหรียญทองอยู่เป็นตัวนับคะแนนตรงนี้เราก็กดกากบาทปิดไปนะครับผมไม่ได้สนใจอะไรนะสำหรับตรงนี้นะครับก็วิธีการเล่นประมาณนี้นะต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยมันเขียนบอกว่าภารกิจที่เราทำอยู่นะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้อันนี้ก็เป็นเกมที่เราดาวน์โหลดหรือว่าเข้าไปเล่นนั่นเองนะครับเราสามารถเข้าไปทำภารกิจได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมตามที่ผมได้แจ้งไว้ก็คือการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจนะครับเพื่อที่จะทำเงิน True Money Wallet นะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับในหน้าหลักตรงนี้นะครับก็จะมีแอปต่างๆให้เรากดรับหรือว่าลงทะเบียนนะครับดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับมี3ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้แล้วกันนะครับอันแรกเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมคะแนนที่เราจะได้รับทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ 152,000 คะแนนนะครับภารกิจที่เราจะต้องทำนะครับผม1เลยนะครับเล่นแอปเป็นเวลา3วันตามที่เขากำหนดนะครับผมตรงนี้นะครับ3งานนะครับ1คือลงทะเบียนบัญชีใหม่นะครับ2ก็คือเล่นแอปในวันแรกนะครับผมสัก 2-3 นาทีในวันถัดไปนะครับผมแล้วก็วันที่3นะครับเราจะต้องเล่นแอปนี้ประมาณ3นาทีนะครับผมก็คือเล่นแค่3วันนะวันที่1วันที่2แล้วก็วันที่3นะครับผมเล่นให้ครบตามภารกิจนะครับมาดูทีละด้านล่างนะครับผมทีละตรงนี้นะครับมันมี4ข้อเนาะ1นะครับคลิกปุ่มด้านล่างเพื่อรับแอปนะครับ2ลงทะเบียนบัญชีใหม่ในแอป3เล่นเกมสัก 2-3 นาทีในวันถัดไป4นะครับผมเล่นเกมไม่กี่นาทีในวันที่3นะครับผมก็คือเราจะต้องเล่นให้ครบตามระยะเวลาที่เขากำหนดนั่นเองทุกแอปที่เราติดตั้งลงในเครื่องของเราเลยตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะก็มีหลายแอปอยู่นะทุกคนเราสามารถติดตั้งได้นะครับซึ่งคะแนนมันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะต่อมานะครับผมเมนูที่2นะครับในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเชิญหรือว่าไปชวนเพื่อนต่อได้นะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมเพื่อที่จะรับยอดเงินมากขึ้นหรือว่าเหรียญทองคะแนนมากขึ้นนั่นเองนะครับการเชิญเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้เงินเร็วแล้วก็ได้เงินเยอะนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเองนะครับว่าจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักนะเราสามารถแนะนำใครก็ได้ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับผมวิธีการเชิญนะก็กดตรงนี้นะครับจะมีอื่นื่นๆนะครับหรือว่าจะเป็นการคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับนำไปโพสต์ผ่านช่องทางต่างๆได้หมดเลยกดอื่นๆเราแชร์ไปยัง Instagram นะครับหรือว่ากลุ่ม Facebook นะครับฟีดข่าว Facebook นะครับ Messenger อีเมล Line นะครับผม Twitter นะครับเราก็สามารถแชร์ออกไปได้ในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะต่อมาที่การแลกเปลี่ยนนะครับการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับผม Limited นะครับตรงนี้จะอยู่ที่20 บาทนะครับผมแลกได้ตามจำนวนครั้งที่เขากำหนดตรงนี้เลยนะครับการถอนเงินนะครับก็มี True Money Wallet และก็การเติมเงินเข้ามือถือนะขั้นต่ำของผู้ใช้งานใหม่นะครับที่ผมเคยใช้งานเนี่ยประมาณ10 บาทครั้งแรกเลยนะตอนนี้เพิ่มเป็น15นะ15 บาทน่าจะถอนได้เพียงแค่1ครั้งนะครับผมแล้วก็30 บาทนะครับ40 บาท50 บาทแล้วก็100 บาทนะครับการถอนเงินก็จะมี True Money Wallet นะครับผมอันนี้ True Money Wallet เนาะเรามาดูที่ค่าโทรศัพท์นะการเติมเงินมือถือนะครับผมเริ่มต้นที่20 บาทนะครับแลกได้สูงสุดถึง500 บาทเลยนะครับก็ให้เราแค่กรอกเบอร์มือถือของเราลงไปในช่องตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับสำหรับการถอนเงิน True Money Wallet นะครับผมมันจะต้องเชื่อมต่อหรือว่าผูกบัญชี Wallet ก่อนเนาะถ้าเราดูการรีวิวด้านล่างนะครับผมจะมีคลิปการถอนเงินให้ดูนะครับไปดูได้นะครับว่าต้องกรอกอย่างไรสำหรับเบอร์ของ True Money Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการถอนเงินนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติโดยย่อนะครับไม่มีอะไรนะมีชื่อบัญชีของเราแล้วก็อีเมลนะครับตามบัญชีที่เราใช้สมัครเลยว่าเราใช้ช่องทางไหนในการสมัครนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับล่าสุดเมื่อวันที่1เดือนธันวาคมนั่นเองนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นต่อได้นะส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นอยากจะลองใช้งานดูอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดเล่นดูได้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมฝากใส่รหัสโค้ดกันด้วยนะผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ